ครูก็เจอบททดสอบเยอะมากพี่อูก็มาเดินไม่ได้เป็นกระดูกอะไรนะหมอนรองกระดูกเสื่อมมันเจอเยอะมากแล้วก็บวกกับลูกของครูอะค่ะก็ยังคงเป็นทาลัสซีเมียเพราะว่าเขาเป็นตั้งแต่เกิดน้องโฟมนี่เป็นตั้งแต่เกิดเนาะแต่พี่โอมนี่รู้สึกว่าจะมาเป็นตอนโตๆเนาะแบบ
เป็นไกลๆนะ
ใช่แต่น้องโฟมค่ะตรวจตั้งแต่เด็ก
แสงแสง
นะคะอ่าน้องโฟมตรวจเจอตั้งแต่เด็กว่าเป็นทาลัสซีเมียตั้งแต่เด็กนะคะ แต่ของพี่โอมนี่ไม่เจอเนาะตอนเด็กมาเจอตอนโตว่าเลือดจางแค่นั้นนะคะทีนี้ มันมันมันทุกข์อะค่ะมันประเดประดังความทุกข์หลังจากนั้นนะคะ ครูอะ ก็อยากจัดการความทุกข์ของตัวเองโดยการที่ ไปศึกษา สมุนไพรตัวไหนที่จะช่วยเรื่องเลือดตัวไหนจะช่วยลูกเราได้ตัวไหนจะช่วยสามีตัวไหนจะช่วยฉันแบบนี้ค่ะในที่สุดครูก็ไปเจอคนที่รู้จริง เขาเปิดโรงงานผลิต เกี่ยวกับชาเนาะพี่เนาะ เขาผลิตชาผลิตสบู่ให้ครูนะคะเขาเป็นโรงงานเขาเป็นเพื่อนครูในห้องเรียน เรารู้จักกันเราได้คุยกันเราได้แล้วครูก็ได้ไปรู้จักกับ พ่อบุญธรรมของเขาเนาะพี่เนาะพ่อบุญธรรมของเขาเป็นคนดังเป็นคุณคนดังเลยที่ที่เรื่องของสมุนไพรแทบจะไม่มีใครที่ไม่รู้จักนะคะแต่ขอไม่บอกเสร็จแล้วอะค่ะครูก็ได้คุยได้ปรึกษาได้โอ้โหหลังจากนั้นแหละครูมีไฟ ครูมีไฟ มันเหมือนคนที่เจอแสงสว่างอะค่ะมันเหมือนเจอครูกับพี่อูชวนกันเลย ไปศึกษาเรื่องสมุนไพรไปดูไปหาแหล่งไปทุกสิ่งอย่างหนึ่งปีเต็มๆหนึ่งปีเต็มๆกว่าครูจะทำตัวนี้ออกมาได้ แต่ไม่ได้ทำให้พวกคุณกิน หนึ่งปีเต็มๆที่ทำเป็นซองชาแล้วเอามากินเองจากที่ต้มหัวฟูหัวงอกต้มกันจนหน้าเหี่ยวเอาอย่างนี้ต้มชาจนหน้าเหี่ยวเพราะต้มเจอไฟตลอดต้มต้มกันไม่รู้กี่อย่าง ถึงขั้นน็อกก็มี เพราะกินเยอะเกินถึงขั้นเป็นกระเพาะเนาะเขาเป็นกระเพาะอะไรนะที่กินยาเม็ดน้อยๆตอนนั้นจำได้ใช่ไหม คือครูเคยเป็นกรดไหลย้อนอยู่แล้วนะคะแล้วกินจนกระเพาะคากอะค่ะ <laughs> คือกระเพาะเลือดไหล เฮ้ยมันไม่โอเคเว้ยมันมันอาจจะมากเกินไปก็ไปศึกษาเรื่องโดสทีนี้ก็เริ่มไปศึกษาเรื่องโดสของสมุนไพรอ่าเริ่มรู้โอ้โหพลาดหนักมาก นี่แหละค่ะ ทำให้ครูได้รู้จัก คนที่เขาอะค่ะรู้เกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรจริงๆรู้เกี่ยวกับการจัดโดสสมุนไพรจริงๆรู้เกี่ยวกับสมุนไพรตัวนี้อย่าได้ใช้กับตัวนี้นะ มันจะอันนี้กันเองมันจะต้านกันเอง สมุนไพรตัวนี้ถ้าจะจัดเป็นตำรับต้องคู่กับตัวนี้นะเพราะอันนี้แรงร้อนต้องคู่กับเย็นและดรอปอ่ะ ความรู้ใหม่ งงไปอีกทีนี้งงไปอีก เขาบอกว่าประเทศไทยไม่มีใครทำยาตำรับ นอกจากสมุนไพรจีน แค่ได้ยินแบบนี้ค่ะ มันรู้สึกท้าทาย ก็อยากทำแค่นั้นเองไม่มีอะไรมาก อยากทำ ศึกษาอีกค่ะ ถ้ามันมีคนทำได้เราต้องทำได้ถ้ามันมีคนทำเป็นตำรับได้เราต้องทำได้ถูกต้องไหม ก็ด้วยความอัจฉริยะก็คิดค้น วิธีทำ หลายต่อหลายโอ้โหไม่รู้กี่รอบนะคะไปทดสอบทดลองนู่นนี่นั่นจนเกิดเป็น กล่องนี้ ก่อนจะเป็นกล่องนี้ เราทำมากินมาใช้แต่เราผลิตเยอะไงเพราะว่าเขาไม่ให้เราผลิตน้อย การผลิตแต่ละครั้งสมมุติสมุนไพรหนึ่งกิโลสมมติว่าสมุนไพรเก้าตัว ตัวนี้กิโลหนึ่งตัวนี้ครึ่งกิโลตัวสมมตินะคะเวลามันบดออกมาแล้วมันได้ซองชาเยอะมากนะคะแบบมันต้องทำเป็นซอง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 อะค่ะ เยอะไม่รู้จะทำยังไงเอาไปแจก พอเอาไปแจกอะค่ะคนที่กินนะคะพวกเราไปแจกคนที่เป็นอ้วนเนาะตอนนั้นโรคอ้วนความดันเบาหวาน อะไรอีกเหรอ เยอะอะไขมันในเลือดอ่า คุณรู้ไหม คนที่เราเอาไปแจกต่างๆเหล่านี้ค่ะอาการดีขึ้นถึงขั้นมาตามหาถึงขั้นขอซื้อถึงขั้นตามหาค่ะ เลยเป็นที่มา ให้เราทำอย่างจริงจัง ให้เราไปจดอย.อย่างจริงจังขออย.อย่างจริงจังแล้วก็ไป เริ่มทำการผลิตขาย นี่เป็นที่มาง่ายๆที่อยากจะบอกว่าไม่มีอะไรซับซ้อน ครู